อืม เสียงอะไรน่ะ อีกาสาวสวย สะดุ้งตื่นขึ้น เอ่ยอย่างสลึมสลือ ภาพตรงหน้าคือจิ้งจอกสาวสวยรูปงามไม่คุ้นหน้า เธอยกยิ้มอย่างสนกสนใจพลางกล่าว สวัสดีท่านกา เขาว่าดวงตาของท่านช่างดูสวยงามราวกับดวงตาของเหยี่ยวก็ไม่ปาน จิ้งจอกสาวได้ใช้โอกาสเอ่ยชมอีกาสาว น้ำเสียงของเธอฟังดูจริงใจ แต่หารู้ไม่ว่าแท้จริงแล้ว เธอมีจุดประสงค์อื่น หวังจะใช้กลอุบายหลอกล่อให้อีกฝ่ายพะเยอปากพูด เนื้อจะได้ตกลงมา หืม อีกาสาวเค้นเสียงงุนงงเล็กน้อย เมื่อข้าได้เห็นท่านใกล้ๆแล้ว ปีกของท่านนี่ช่างดูเหมือนกับปีกอันแข็งแรงของนกอินทรีเสียจริงอืมข้าชักอยากฟังเสียงของท่านดูเสียเหลือเกิน ว่าจะไพเราะสักเพียงใด จิ้งจอกสาวเอ่ยชมเสียงของอีกาสาวว่าไพเราะนัก ขอให้อีกาสาวร้องเพลงให้ตนฟัง อีกาสาวเริ่มนึกลำพองใจ <laughs> ยอมได้ เจ้านี่ตาถึงนะ อีกาสาวหลงกลในที่สุด เอ่ยปากเอื้อนเอ่ยร่ำร้องทุ่งทำนองอย่างมั่นใจให้อีกฝ่ายได้สดับฟังเสียงของตน Don't want you, need you. Yeah, I need you to fill me up. เธอหาได้รู้ไหมว่าชิ้นเนื้อก้อนโตของตนได้หลุดปากไปตกอยู่ในมือของอีกฝ่ายเสียแล้ว Got a feeling that oh yeah yeah you could be everything that เอ๊ะอะไรเล่า เธอเริ่มเขินอายนิดๆเอ๊ะเธออุทานดังลั่น ตระหนักได้ว่าชิ้นเนื้อของตนหายไป ตกอยู่ในมือของจิ้งจอกสาวสวย <laughs> โดนจับได้ซะแล้วสินะ นี่นี่ยายจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เอาคืนมานะ เธอรีบตะโกนกร่นด่า เตรียมจะลงจากต้นไม้ เอาคืนมาวะอ้าไม่น่าเชื่อว่าเธอจะตกต้นไม้ เธอได้หลงกลจิ้งจอกสาวเข้าอย่างจัง เพราะความไม่รอบคอบและประมาท ฮิฮิฮิ ในที่สุดจิ้งจอกสาวก็ได้จากไปพร้อมกับเนื้อชิ้นโต อีกาสาวได้แต่อับอายและโกรธแค้นกับความไม่รอบคอบของตน หน่อยแน่ โธ่โว้ย ชิคชอ